นี่คือลูกเต๋ามาใหม่นะครับ มาไม่นานนะครับ ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ โชว์ความโหดของลูกเต๋าเลยครับ เต๋าอันดับหนึ่ง โห เต็มนะครับ
ลูกเต๋าเฟืองโลหะเออซื้อ
จะโชว์ความโหดของลูกเต๋านะครับ
มึงข้างใน อืม เล่นกัน
จะโชว์ความโหดครับ
ต้องพึ่งไอเทมหน่อย
ครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ อืม
ครับโชว์ความโหดลูกเต๋า
งูออกอ่อน
มากันอีกแล้วนะครับนี่ครับ
อืมจะได้คนแรก
ความชนะ มายืนแล้วครับ
ดับเบิลสิบสอง อืม ดูตัวก่อนโอ้โหสามแสน
เดี๋ยวเพิ่งเลยเนาะ มาตัวครับ ความโหดของลูกเต๋า
กระเป๋าดำ
เจ็ดนะครับเกาะไปเลยครับ
เอาจอห้าให้ดูครับห้า ซองเปล่า ห้า จัดจังหวะครับห้า เกียนครับเกียนโอ้โห
ไม่ได้นะครับ ลูกเต๋านี่โหดมากเลยนะครับ มาใหม่
น่า
เขาได้สร้างแรงมัดแล้วครับ
ดับเบิลสอง
ได้ไปแล้วครับ
โอ้โหเอาเกาะสมิธของผมไปเลย
รถไฟอ่ะ มีแต่คนได้สิบเอ็ดนะครับ
อืม
มีแต่คนได้สิบเอ็ด เขาแย่งเกาะไปแล้วนะครับ วัดดวง เตะฟุตบอลนะครับ ไม่สลับนะครับ
โอ้โห
โอ้โห เสียดายมากนะครับ
อือหือสองล้าน โอ้ยึดเมืองกูสัตว์ อือหือแต่แสนมึงใจมา โอ้โหจริงครับ
คูณสองนะครับ
อืมจะดับเบิล ตกเชียงใหม่ก็มึง
อืม โหดมากเลยครับ
เธอรถไฟ
สร้างแรงมากนะครับ
อืมติดคุกไป ใส่คู่ขี้ก่อนสู้คู่ขี้
โหมดประเทศไทย
โอ้โหเก้ากูไม่เอากรุงเทพ
เงินมันน้อยนะครับ
มันได้คูณ
ไม่มีตังค์ สร้างแรงมาร์กนะครับ
ไม่มีตังค์กับมึง โอ้โห โหดจริงๆนะ
ลูกเต๋ามาใหม่นะครับดูความโหดของมันไว้เลยครับ
เดินมานี่ยังไม่ตก เมืองมันเลย นั่นยังไม่ตก มันไม่มีตังค์ขี่เลยนะ
ไม่มีตังค์ขึ้นรถไฟนะครับ จะมาไหนนะครับ
พิษณุโลกครับ แล้วก็จบเกม ผมเดินอีกครั้งหนึ่งจบเกม
ดวงมาแล้วครับ
นะครับจบเกมครับ คูเกต เป็นไงครับ
โอ้โห
โอ้โหยังไม่ใส่การ์ดป้องกันเลยนะครับ
ตอนโหดร้ายมากครับ
จบเกมครับชนะแค่
มีสองนะครับ
สอง เลเวลขึ้นครับ
โอ้
แน่นอน